สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาเกี่ยวกับแอป beautyplus นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสุภาพสตรีนะครับ เป็นสาวๆนะครับ เขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ เวลาใช้กล้องนะครับ ถ่ายรูปในโหมดถ่ายภาพเนี่ยของเจ้า beautyplus นะครับ แล้วคำถามก็คือเอ่อทำไมมันต้องให้เรากดซื้อนะครับ ก็คือแบบเราถ่ายได้แล้วอะทำไมเวลาเราจะเซฟมันต้องให้เรากดซื้อเป็นพรีเมียมนะครับอ่ะแล้วก็อีกคนนึงก็คือสอนหน่อยนะครับ สอนวิธีถ่ายรูปเวลาบันทึกนะครับเอ่อมันมันจะทำให้เราซื้อมันจะให้เราซื้อตลอดทำยังไงมันถึงจะไม่ให้เราซื้อเออประมาณนี้ไปแอปกันเลยนะครับ เปิดเลย พอเปิดมาโฆษณาครับรอก่อนนะครับ ปิดไปนะฮะเปิดกล้องเลยนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวขอไปหน้า home ก่อนนะหน้า home นะครับปุ๊บอันนี้คือหน้า home ใช่ไหมทุกคนพอเปิดมานะครับ พอเปิดมาก็จะเป็นหน้า home นะครับ เราก็สามารถเลือกกล้องได้เลยนะ จากตรงนี้นะครับ หรือนะเราก็จะเลือกพวกอ่าฟิลเตอร์อะไรพวกนี้จากเมนูด้านบนนะครับ ซึ่งเยอะแยะมากมายนะครับ วิธีสังเกตว่าตัวไหนฟรีตัวไหนเสียตังค์นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็คือให้ดูคำสั่งตัวเพชรตัวนี้นะครับเนี่ยครับเพชรนะครับเพชรนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะเสียตังค์นะครับ ก็คือเวลาจะเซฟเนี่ยมันจะให้เราไปกดจ่ายตังค์ซื้อพรีเมียมนะครับ เพราะอะไรอ่ะมีคนถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าแอปฟรีมันไม่มีในโลกจะหนูนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับเขาก็อยากได้ตังค์นะครับ ถ้าน้องอยากใช้ตัวที่มันสวยขึ้นน้องก็ต้องจ่ายตังค์แค่นั้นเองนะครับ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ก็คือเหมือนจะให้เราใช้ตัวแบบธรรมดาไม่ค่อยสวยมากนะครับ แล้วตัวสวยๆเนี่ยจะมาให้เราจ่ายตังค์ประมาณนั้นนะครับ ถ้าอยากจ่ายก็จ่าย ไม่อยากจ่ายก็ไม่จ่ายนะครับ ถ้าไม่มีตังค์ก็ไปใช้แอปอื่นก็ได้นะครับอ่ะทีนี้คำถามต่อมานะครับ มาดูว่าจะถ่ายรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ ที่มันเป็นตัวฟรีโอเค ทีนี้ก็ลองลองไปที่กล้องก่อนเลยนะครับปุ๊บอ่ะทีนี้นะครับ มันก็เข้ามาที่หน้าหน้ากล้องแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็ลองไล่ดูก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้คือโหมดรูปถ่ายอยู่นะครับ เนี่ย โหมดภาพถ่ายด้านล่างนะครับ ก็สามารถเลือกทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายนะครับ แล้วก็สตูดิโอ สตูดิโอเนี่ยมันจะเป็น เดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน มันก็จะเป็นแบบเนี่ยหลังเบลอแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ กลับมาที่ภาพถ่ายเนาะ ส่วนใหญ่สาวๆจะถ่ายภาพใช่ไหม ทีนี้เรามาดูว่ามันมีอะไรที่มันฟรีบ้าง เดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ที่เป็นหน้ายิ้มนะครับ ลองกดเข้าไปนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าอันไหนมันมันมีเพชรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ตัวที่มันมันมีเพชรเลยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น กดตัวนี้ปุ๊บ กดได้ไหมอ่ะกดได้นะครับ นี่เป็นเป็นหัวสีแบบนี้นะครับอ่ะกดได้นะครับ แล้วทีนี้ก็ลองกด save นะครับ ลองกด save นะครับ ลองลองถ่ายก่อนแล้วก็กด save สาม สอง หนึ่ง อ่ะ กด save ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ไม่ให้ฮะ เพราะว่า <laughs> ตัวนี้เขากักไว้ให้คนเสียตังค์นะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่รู้สึกว่าเขาจะแบบ เอ่อ แคปหน้าจอไม่ได้ด้วยนะ ผมลองแคปนะ เดี๋ยว ลองแคปนะ นี่ครับ เขาล็อกด้วยเห็นไหม เห็นไหม เขาล็อกด้วยครับ แคปหน้าจอก็ไม่ได้นะ คือเขาป้องกันอย่างดีครับ เพราะเขารู้ว่าของเขาสวยนะครับ ละทิ้งแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ กลับไปก่อนนะครับ กลับไปก่อน อันนี้มาดูอันต่อไปครับ เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเลือกแบบ ไม่มีตัว ตัวเพชรอ่ะ เพื่อนๆนะครับ ไม่มีตัวเพชร อ่ะ เดี๋ยวลองสักอันหนึ่งที่มันไม่มีตัวเพชรก็คืออัน อันนี้มีอีก อันที่ไม่มีเพชรก็อันนี้ แต่งหน้าอย่างนี้แล้วกันนะครับ ปากแดงไปเนาะ เนี่ย เดี๋ยวลอง ลอง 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 ลองหาใหม่จากฮอตนะครับ ฮอตก็คือคนใช้เยอะนะครับ เนี่ยเขาก็จะแบ่งหมวดหมู่นะครับ แบ่งหมวดหมู่ เพื่อนๆชอบอันไหนก็ ลองเล่นดูผมเอาหนวดก็ได้ ผมเป็นการ์ตูนนะครับ เออ อันนี้การ์ตูนนะครับ New Hot เป็นกระต่าย เป็นใส่หูหมีหูโมส่วน ส่วนใหญ่ก็จะล็อกครับ ส่วนใหญ่ก็จะล็อก อันนี้ อ่า อย่างเงี้ย เดี๋ยวผม โอ้ <laughs> กดเลยนะ อ่ะ มาแล้วครับ มันสลับกัน ทีนี้ลองกดเซฟ กดเซฟตรงกลาง เซฟได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวไปดูในอัลบั้มนะ อัลบั้มรูปผม อันนี้ครับ ได้ครับ ได้ เห็นไหม ได้ครับ ได้นะครับ เพื่อนๆก็ สังเกตเพชรกับไม่เพชรก็แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูอันต่อไปครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบโหมด อ๋อ เอ อาร์ ครับ เอ อาร์ เดี๋ยวต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อนนะครับ เปลี่ยนเป็นไม่ใช้นะครับ อ่ะ ผมไม่ใช้จากอันนี้นะ ผมมาใช้อันนี้ มันก็จะเป็นแบบ เมคอัพ นะครับ เนี่ย เมคอัพ เมคอัพ นะครับ มันก็มีของผู้ชายนะ แบบผู้ชายเนี่ยก็มีนะครับ แต่ว่าก็มีเพชรอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาที่มันไม่มีเพชรนะครับ เนี่ย หน้าผมก็จะเรียว อันนี้ก็กดเซฟได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ แล้วก็อันต่อไปครับ อันนี้ครับ ฟิงฟิง เดี๋ยวผมเลิก เอ่อ เอาเอฟเฟกต์ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ออกก็กดตรงนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวนะ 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 ออกจากเอฟเฟกต์ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยว ส่วนใหญ่มันจะมีเพชรเห็นไหมทุกคน มันออกจากเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน ออกตรงไหนเนี่ย อ่าใช่แล้วอันนี้ถูกแล้วถูกแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ต่อไปต่อไปต่อไป อันนี้อันนี้ ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์เนี่ยเห็นไหมก็จะฟรีเยอะอยู่แล้วก็เสียตังค์รัวเลยครับเห็นไหม อ่ะโอเคครับโอเค ไปที่สามารถไปที่ store ได้นะครับ store ได้นะครับดูซิว่ามีอะไรฟรีๆให้เล่นไหม เนี่ยก็มีอันฟรีไหมเดี๋ยวนะ อ่ะมีอันนี้เห็นป่ะดาวน์โหลดได้ไม่มีเพชรก็โหลดไปเลยเก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะฮะฟรีๆก็เก็บไว้ เก็บไว้ครับ ของดีๆมันก็มีนะครับแต่ว่าของ ของดีๆแต่ว่าไม่ฟรีเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะสรุปให้อีกทีนะครับสาวๆทำไมเขาต้องมีเพชรนะครับเพราะว่าเขาทำไว้เพื่อแอปเขาต้องการเงินนะครับไม่งั้นมันหมุนหมุนไม่ได้ครับทำแอปมาเขาต้องการสปอนเซอร์ต้องการเงินนะครับกับสองเราจะทำยังไงเพื่อไม่ให้มันติดเพชรแล้วก็เอาฟังก์ชันอะไรก็ได้ครับที่มันไม่มีเพชรนะครับผมย้ำคำว่าไม่มีเพชรตรงนี้นะถ้ามีเพชรมันจะกด save ไม่ได้มันก็จะไปหน้าให้เราจ่ายจ่ายตังค์นะครับแต่ถ้าเลือกอันที่ไม่มีเพชรเราก็จะสามารถ save ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลือก ไม่มีเพชรสักอันหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อจะได้ นึกภาพออกนะครับ สมมติผมแต่งหน้าก่อนนะ แบบผู้ชายเท่ๆนะครับ อันนี้ขาวดำ อันนี้ก็ได้ดูดูง่ายอ่ะทีนี้ผมลองถ่ายดู เห็นไหมก็จะมีตีนกา <laughs> เซฟแล้วอ่ะลองไปดูลองไปดู อันนี้ไม่มีเพชรนะครับทุกคน เนี่ยก็ได้เห็นไหม เพื่อนเอาตามที่ผมแนะนำนะครับดูว่ามีเพชรไม่มีเพชรแค่นั้นเองนะทุกคนนะ หลักการของแอปสมัยใหม่เป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับให้ใช้เฉพาะบางตัวอยากได้ที่มันดีขึ้นสวยขึ้นเสียตังค์นะครับ หรือไม่ก็บางอันก็จะมีให้ดูโฆษณานะครับมันก็แล้วแต่แล้วแต่แอปเขาทำนะครับโอเคประมาณนี้ครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ มีกลุ่มให้เข้านะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมได้นะครับเพียงแค่กดลิงก์นะครับที่ผมแปะให้นะครับแล้วก็เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายพันธมิตรของผมนะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นจาก Powerbuy นะครับลดสูงสุด แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับลองเข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ